สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี เรานำพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ลุงทองปลากุเลาครับ เราไปดูกันครับว่า ที่นี่มีอะไรดีครับ ตามไปดูครับ ปลากุเลาเค็ม ของอำเภอตากใบครับ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปลากุเลาเค็มที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ ครับกิโล ตัวนี้นะครับ หนึ่งกิโลสามขีด ราคาที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตกลงกิโลละกิโลละประมาณเท่าไหร่ครับ
พันเก้าร้อยไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่นี่กิโลละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับนี่ครับ ไปดูกันครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับท่านผู้ชม ครับ ยังไงนะครับท่านต้อง ลองดูนะครับสามารถซื้อทางออนไลน์ได้ใช่ไหมครับ
สามารถ add ไลน์ช่องทางไลน์ได้
ทางไลน์นะครับ ก็ยังมี ของฝากของดีอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ มือโป๊ะ น้ำบูดูนะครับ น้ำบูดู
อันนั้นเป็นน้ำจิ้มข้าวเกรียบ
น้ำจิ้มข้าวเกรียบนะครับ กะปิ นะครับกะปิอย่างดีครับ ท้ายที่สุดนะครับ อยากจะฝาก เตือนภัยออนไลน์ นะครับ ยังมีต่อเนื่องนะครับ ผู้เสียหายยังถูกหลอกลวงอย่างต่อเนื่อง กลวิธีของคนร้ายหรือมิจฉาชีพที่มากับออนไลน์ หลักๆอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับก็คือ หลอกให้เรากลัว หลอกให้เราหลง หลอกให้เราโลภนะครับ หลอกให้เรากลัวก็หมายความว่า จะอ้างว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐเช่นตำรวจ เจ้าที่ปราบปรามยาเสพติดปปชปปงนะครับกล่าวหาว่าเราเนี่ย ใช้เงินในบัญชีผิดกฎหมายเป็นเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด จากการ ฉ้อโกงต่างๆนะครับเขาขอให้ หลอกล่อจนเรากลัว แล้วเราก็จะให้เราโอนเงินไปเพื่อ ตรวจสอบ นะครับมีผู้เสียหายจำนวนมากยังหลงเชื่ออยู่แล้วก็โอนเงินไปตามที่เขาแจ้งมานะครับก็ถูกหลอกไปทั้งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับนี่คือหลอกให้เรากลัว หลอกให้เราหลง ก็จะใช้โปรไฟล์ที่เป็นรูปหล่อสำหรับหลอกผู้หญิง หรือรูปสวยๆสำหรับ หลอกผู้ชายนะครับตีสนิทหลอกให้เราหลง แล้วก็หลอกลงทุนนะครับเช่นอ้างว่าเป็นเจ้าที่ทหาร อเมริกันไปรบที่ อัฟกานิสถานหรือตะวันออกกลางนะครับมีเงินดอลลาร์จำนวนมาก และประสงค์ที่จะแต่งงานกับ คนไทยผู้เสียหายนะครับแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องโอนเงินไปให้ไปให้เขาเพื่อที่จะนำเงินกลับมาประเทศไทยได้นะครับ หลอกลวงจนกระทั่งว่าเราหลงคิดว่าจะเป็นคู่ชีวิตจริงนะครับก็โอนเงินไปสุดท้ายก็ถูกหลอก นะครับหลอกให้เราโลภก็เช่นนะครับ หลอกให้เราลงทุน ได้กำไร เร็วสูงในเวลาอันสั้นนะครับ เมื่อลงทุนไปแล้ว หลักร้อยได้ได้กำไรหลักร้อยอย่างเร็วหลักหมื่นหลักแสนได้กำไรอย่างเร็วนะครับสุดท้ายก็จะพอเราจะถอนเงินจากระบบก็อ้างว่าเราทำผิดระบบบ้าง ยังไม่ครบขั้นตอนบ้างนะครับให้เราโอนเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายได้เงินเพียงพอแล้วเขาก็จะ ขาดการติดต่อหรือบล็อกเราเลยนะครับนี่คือหลอกให้เราหลงเราโลภนะครับ ก็ฝากย้ำเตือนนะครับหลอกให้เรากลัว โลภหลงนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ